นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องครูปานพาสร้างสื่อนะครับ สงสัยเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อช่องแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้พาสร้างสื่อเลยนะครับ ช่วงนี้พากินอย่างเดียวนะครับ <laughs> ครับก็ต้อง กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็รับชมนะครับในช่องครูปานพาสร้างสื่อนะครับ ช่วงนี้ก็มีเมนูเด็ดๆนะครับ มานำเสนอนะครับ เมื่อวานก็ยำเล็บมือนางนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ ก็คือ ลาบครับ เมนูลาบครับ ลาบคอหมูย่างนะครับ
ว้าว
นะ เนื้อ คอหมูนะครับ ย่างแล้วก็นำมาลาบนะครับ ลาบแล้วก็ มีผักนะครับ ผักทานคู่กันก็จะมีสตออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ สตอ <laughs> นะครับ มี มะเขือนะครับ มีแตงกวานะครับ ใบยอดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็มี ใบโหระพานะครับ ครับ มาลุยกันเลย ครับนี้ครับ วันนี้กินเนื้อบ้างครับ <laughs> เนื้อเนี่ยครับ จะมีมันนะครับ ในส่วนที่เป็นคอหมูย่างนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ กิน รสสัมผัสดีมากนะครับ นะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ สงสัยน้ำหนักคงจะขึ้นแน่ <laughs> ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับว่า จะให้เปลี่ยนชื่อช่องหรือเปล่านะครับ ให้เหมาะกับ กิจกรรมที่ทำนะครับเพราะช่วงนี้เป็นกินดังนั้นเลยนะครับแต่ว่าชื่อช่องเป็นครูปานพาสร้างสื่อนะครับ ไม่ค่อยจะเข้ากันกัน ครับ ลองทำทานดูนะครับหรือว่าหาซื้อมาทานก็ได้นะครับ วันนี้ได้ทานเนื้อแล้วมีความสุขนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ สนามฟุตบอลงดใช้ชั่วคราว <laughs> สงสัยน้ำหนักจะเพิ่มมาอีกแล้ว กว่าจะคุมน้ำหนักได้นะครับ น้ำหนักลดไป หลายกิโลเลยนะครับ ก็คือเมื่อก่อนจะไม่ทานมื้อเย็นเลยครับ แต่ก็คุมอาหารได้ดีนะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่ทานมื้อเย็นเลยก็น้ำหนักลดไปห้ากิโลนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ผมก็เริ่มยาวแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่กล้าไปตัดนะครับ ร้านตัดผม ครับ ตามด้วยสตอหนึ่งเม็ดนะครับ ช่วงนี้หลายท่านก็ อยู่บ้านนะครับไม่ไปไหนก็ลองหาอะไรมาทานนะครับทำทานเองก็ได้นะครับ มาทานไปพร้อมๆกันนะครับ ปิดท้ายครับสตอหนึ่งเม็ด เกลี้ยงครับสำหรับเมนู ลาบคอหมูย่างนะครับก็ลองไปหาทานกันดูนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่อง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย